So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white.
สวัสดีค่ะ กำลังมองหาบ้านสวยทำเลดีใกล้นิคมอุตสาหกรรมอยู่หรือเปล่าคะ ขอแนะนำ Q Smart Home บ้านสไตล์อังกฤษที่ให้คุณมากกว่าแค่ที่อยู่อาศัย บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวโทนสีขาวคลาสสิก อบอุ่นและหรูหรา บนที่ดิน 62 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 90 ตารางเมตร ออกแบบลงตัวสำหรับครอบครัวมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พร้อมที่จอดรถ 2 คัน และพื้นที่จอดเสริมด้านข้าง ภายในโปร่งโล่งด้วยฝ้าสูงเกือบ 4 เมตร ห้องนอนหลักกว้างขวาง มีสวนหน้าบ้านและหลังบ้านลึกถึง 6 เมตร เหมาะสำหรับคนที่อยากต่อเติมครัวหรือทำสวนพักผ่อน ทำเลทองใจกลางระเบาะไผ่ เดินไปตลาด เซเว่น มินิโลตัส หรือสถานีอนามัยได้เพียงไม่กี่นาที ใกล้แยกระเบาะไผ่แค่ 500 เมตร เดินทางไปนิคมรจนะแค่ 5 กิโลเมตร และถึงนิคม 304 เพียง 6 กิโลเมตร ราคาพิเศษเพียง 2.29 ล้านบาท และถ้าจองภายในสัปดาห์นี้ รับส่วนลดทันที 100,000 บาท พร้อมโปรโมชั่นจัดเต็ม ทั้งฟรีโอน ฟรีจดจำนอง ฟรีติดตั้งมิเตอร์น้ำ ไฟ แถมเคาน์เตอร์ครัว และพิเศษสุด วันนี้จองรับฟรีแอร์หนึ่งเครื่องพร้อมติดตั้ง บ้านหลังนี้เหลือเพียงหนึ่งหลังสุดท้ายเท่านั้นค่ะ ถ้ากำลังหาบ้านคุณภาพดี ดีไซน์สวยและทำเลสะดวกแบบนี้ ต้องรีบตัดสินใจนะคะ สนใจติดต่อด่วนได้ที่ 065-939-3528 หรือ 096-357-3882 Q Smart Home บ้านเดียวที่ใช่สำหรับครอบครัวของคุณ